จำได้ไหมไอ้วัน April Fool Day ที่ผมมาได้ทำการบอกว่า Gun and Ham จะลงวันพรุ่งนี้ ซึ่งมันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว แต่ผมยังไม่ลงคลิปสักที เนื่องจาก iPad กูเจ๊งกระบงนะครับผม ก็นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Gun and Ham ตอนใหม่ หรือจะเป็น mod Hex ที่กูอัดตั้งนาน ก็ได้ทำการสลายหายไปเป็นผุยผงแล้ว เหมือนบ้านกูเลย ไอ้ mod Hex อะไม่เท่าไหร่เว้ย เพราะว่าอัดใหม่ได้ เพราะว่าผมเล่นไปแค่ week แรก แล้ว week แรกผมก็เคยเล่นไปตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มันออกมาช่วงแรกเลยอะ แต่ไอ้ Gun and Ham เนี่ยน่าเสียดายสุด เนื่องจากมันนั่นแหละทำนาน แล้วกว่าแม่งจะเสร็จก็แบบ โอ้โห คือมันกินเวลาชีวิตผมมากอะไอ้ Gun and Ham แล้วทีนี้แม่งก็หาย คือแม่งหายไปสองสามรอบแล้ว คือก่อนที่ iPad กูแม่งจะเจ๊งอยู่ตรงนั้นอะแม่งก็เคยหายมาแล้วแบบหายแบบโคตรรัว ไอ้ Gun and Ham ตอนที่ 4 อะ เออ นั่นแหละ แม่งกินเวลาชีวิตกูแบบ แม่งกินเวลาชีวิตกูไป 2 เดือนอะ ไอ้ที่ Gun and Ham ตอนที่แบบซีซั่น 2 ตอนที่ 2 มันมานานไม่ใช่เลยนะเว้ย มันมานานเพราะกูขี้เกียจ แต่ไอ้ Gun and Ham ซีซั่น 2 ตอนที่ 4 เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ตอนที่ 3 อะ แม่ง ผมไม่ได้ขี้เกียจ ว่าผมทำตลอด แล้วคือแม่งกินเวลาชีวิตผมมาก โดยเฉพาะไอ้การต่อสู้ของไอ้กันกับไอ้ทำอะแม่ง เออ จะตายห่า แล้วทีนี้คือตอนใหม่มันก็ใช้เวลาทำไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่คือก็ทำไปเกือบเสร็จแล้ว แล้วก็หายหมดเลย ชีวิตกู ผมก็ไม่รู้นะว่าผมเนี่ยจะได้ส่งไปซ่อมเมื่อไหร่นะ แต่ก็ถ้าซ่อมแล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับมาบอกท่านผู้ชมอีกทีนึงนะ ผมก็ไม่สามารถใช้มือถือถ่ายทำได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์มันไม่เพียบพร้อมเท่าใน iPad ของผมนะ ในโทรศัพท์ผมค่อนข้างจะกระโปกเลยนะ บอกตรง ก็นั่นแหละฮะ ทำอะไรไม่ได้นะครับนะ ทำใหม่หมดนะ ถ้าเกิดซ่อมได้แล้วข้อมูลมัน backup ได้ก็ เออ ก็ดีนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ Gun and Ham ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะ สำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม